สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast ตอนที่แล้วเราได้คุยกันเรื่องขงเบ้ง กุนซือผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศ คิดแผนซับซ้อน วางหมากล่วงหน้า จนใครก็ยากจะต้าน แต่ถ้าสามก๊กมีเพียงขงเบ้งคนเดียว เรื่องราวก็คงไม่ดูเดือดขนาดนี้หรอกครับ เพราะอีกฝั่งหนึ่งมีคู่ปรับที่น่ากลัวไม่แพ้กัน เขาไม่ได้เก่งเพราะคิดเร็วเหมือนขงเบ้ง แต่เก่งเพราะรู้จักรอ รู้จักนิ่ง และใช้ความอดทนเป็นอาวุธที่แหลมคม ชายคนนั้นคือสุมาอี้ครับ สุมาอี้จริงๆแล้วเป็นคนที่มีชีวิตน่าสนใจมากครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไป เขาไม่ใช่กุนซือที่ก้าวขึ้นมาโดดเด่นตั้งแต่แรก ในช่วงที่โจโฉยังมีชีวิตอยู่ สุมาอี้พยายามเก็บตัวไม่อวดฝีมือ ถึงขั้นทำทีเป็นป่วย เป็นอัมพาตขา เพื่อเลี่ยงไม่ให้ถูกเรียกไปใช้ เพราะเขารู้ดีว่า ถ้าแสดงความสามารถออกมาเร็วเกินไป อาจกลายเป็นภัยต่อตัวเองได้ในทันที แต่ความจริงแล้ว สุมาอี้เป็นคนฉลาดและสุขุม เขารู้จักสังเกต รู้จักวิเคราะห์ และรู้จักรอ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องรอ คำตอบก็คือ สภาพการเมืองในยุคนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน คนที่โดดเด่นเกินหน้าเกินตาโจโฉ มักจะถูกกำจัดทิ้ง ดังนั้น การทำตัวเงียบๆ เหมือนคนไม่เก่ง กลับเป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยที่สุด จนกระทั่งเข้าสู่ยุคของโจผี ลูกชายโจโฉ สุมาอี้จึงเริ่มมีบทบาทมากขึ้น เขาได้รับความไว้วางใจให้ดูแลการทหาร และนับจากนั้น ชื่อของสุมาอี้ก็เริ่มเป็นที่จับตามอง เขามีโอกาสได้แสดงฝีมือจริงๆหลายศึก โดยเฉพาะการเผชิญหน้าขงเบ้ง หนึ่งในศึกที่ทำให้เห็นฝีมือของสุมาอี้อย่างชัดเจนคือ ศึกกับขงเบ้ง กุนซือใหญ่แห่งจกก๊ก หลายครั้งที่ขงเบ้งเป็นฝ่ายยกทัพมาก่อน สุมาอี้กลับเลือกที่จะไม่ออกไปรบกลางสนาม เขาสั่งปิดค่ายแน่นหนา ไม่ตอบสนองต่อการยั่วยุใดๆ ทหารบางส่วนถึงกับไม่เข้าใจ บางคนก็มองว่าเขาขี้ขลาด แต่สุมาอี้กลับนิ่ง และทนต่อแรงกดดันเหล่านั้นได้ ศึกครั้งหนึ่ง ขงเบ้งพยายามใช้แผนยั่วยุ ทั้งส่งผู้หญิงมาล่อ ทั้งใช้แผนเผาค่าย หวังให้สุมาอี้เสียการควบคุมและออกมาต่อสู้ แต่สุมาอี้ยังคงปิดค่ายเงียบรออย่างเดียว ผลคือเวลาผ่านไป ขงเบ้งกลับเป็นฝ่ายเสียเสบียงเริ่มขาด ผลคือเวลาผ่านไปขงเบ้งกลับเป็นฝ่ายที่เสบียงเริ่มขาด และสุดท้ายต้องถอนทัพกลับ ทั้งที่แทบทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเขาแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น ขงเบ้งยังเคยใช้แผนสวมเกราะผู้หญิง โดยส่งหญิงงามมาเย้ยสุมาอี้ให้เสียหน้า แต่สุมาอี้ก็ยังนิ่งเฉยทำเป็นไม่เห็น ในทางกลับกัน คนของเขาหลายคนเริ่มไม่พอใจ บางคนถึงขั้นร้องขอให้แม่ทัพออกศึกพิสูจน์ศักดิ์ศรี แต่สุมาอี้เลือกที่จะอดทนต่อแรงกดดัน เพราะเขารู้ว่าชัยชนะไม่ได้มาจากการตอบสนองอารมณ์ แต่มาจากการมองภาพใหญ่และรอคอยจังหวะที่ใช่ เมื่อเวลาผ่านไป หลายศึกที่ขงเบ้งต้องล้มเหลว เพราะเสบียงหมดหรือทัพอ่อนล้า สุมาอี้แทบไม่ได้ต้องลงแรงอะไรเลย นี่จึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญว่าในสนามรบ บางครั้งการไม่ทำอะไรเลยกลับเป็นการทำที่ฉลาดที่สุด และถ้าเรามองลึกไปกว่านั้น สิ่งที่ทำให้สุมาอี้น่าสนใจ คือการที่เขาไม่ได้อดทนเพียงต่อศัตรู แต่ยังอดทนต่อความกดดันจากคนของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ยากกว่าการรอคอยศัตรูเสียอีก เพราะเมื่อทหารของตนเริ่มไม่เชื่อมั่น เมื่อเสียงกดดันดังขึ้นทุกวัน ถ้าเป็นคนอื่นคงเผลอใจอ่อนและออกศึกไปนานแล้ว แต่สุมาอี้กลับไม่หวั่นไหวครับ และยืนหยัดในสิ่งที่คิดว่าตัวเองถูก เมื่อขงเบ้งเสียชีวิต กองทัพจกก๊กก็สูญเสียเสาหลักสำคัญ สุมาอี้เองก็ยังคงนิ่งเงียบ ไม่ได้ฉวยโอกาสบุกอย่างไร้การยั้งคิด ตรงกันข้าม เขากลับใช้เวลานั้นค่อยๆสร้างอำนาจของตน และทำให้คนในวุยก๊กยอมรับว่า การนิ่งและรอคอยของเขา คือสิ่งที่ช่วยรักษาแผ่นดินวุยเอาไว้ได้จริงๆ ผลจากความอดทนในหลายสิบปีทำให้ท้ายที่สุด ตระกูลสุมาก็เติบโตขึ้น จนสามารถยึดอำนาจจากวุยก๊กและก่อตั้งราชวงศ์จิ้นในเวลาต่อมา นี่คือผลลัพธ์ระยะยาวของการรอ ไม่ใช่เพียงแค่การชนะศึกหนึ่งศึก แต่คือการปูทางสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งแผ่นดิน ถ้ามองในเชิงจิตวิทยาชีวิตส่วนตัว สุมาอี้เป็นคนที่เก็บงำความคิดไม่เปิดเผยง่ายๆ การแซงทำเป็นป่วย สะท้อนกลไกการป้องกันตัวเอง เขาเลือกปิดบังศักยภาพ เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกคุกคามก่อนเวลาอันควร ในครอบครัวของเขาเอง เขายังถ่ายทอดแนวคิดนี้ให้ลูกหลาน ให้รู้จักรอ รู้จักอดทน และรู้จักซ่อนความตั้งใจที่แท้จริง นี่คือการฝึกความคิดแบบอดกลั้นเชิงกลยุทธ์ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญของผู้นำเชิงจิตวิทยา ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เราเห็นว่าในโลกของสามก๊ก ไม่ใช่เพียงความฉลาดหลักแหลมแบบขงเบ้งเท่านั้นที่สำคัญ แต่ความนิ่ง ความอดทน และศิลปะแห่งการรอคอยแบบสุมาอี้ ก็เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนทิศทางของสงครามและประวัติศาสตร์ได้เช่นกัน เวลาพูดถึงศึกใหญ่ในสมัยสามก๊ก หลายคนก็มักจะนึกถึงฉากรบที่ตื่นเต้น เสียงกลองศึกดังก้อง การปะทะกันของกองทัพนับหมื่น แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เราจะเห็นว่าชัยชนะหลายครั้งไม่ได้เกิดจากการบุกที่ดุดันเพียงเดียว แต่เกิดจากการรู้จักอดทนและรอคอยอย่างมีศิลปะ สุมาอี้เป็นตัวอย่างชัดเจนที่สุดครับ เขาไม่ใช่แม่ทัพที่ชอบโชว์ความกล้าหาญออกมารบกลางทุ่งให้คนฮือฮา แต่เขาคือแม่ทัพที่ใช้ความนิ่งสร้างความได้เปรียบ หลายครั้งที่กองทัพจกก๊กยกมาโดยขงเบ้งเอง ทุกคนต่างคิดว่าสุมาอี้คงต้องยกออกไปสู้กลางสนาม เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีวุยก๊ก แต่เขากลับสั่งปิดค่ายแน่นหนาและไม่ตอบสนองต่อคำยั่วยวนใดๆ ในสายตาคนทั่วไปมันอาจดูขี้ขลาด แต่จริงๆแล้วนี่คือความกล้าในอีกรูปแบบหนึ่ง กล้าที่จะไม่หลงไปกับอารมณ์ กล้าที่จะทนต่อแรงกดดันจากทั้งศัตรูและพวกเดียวกัน เพราะต้องไม่ลืมว่าทหารของตัวเองก็อยากให้แม่ทัพออกไปพิสูจน์ เสียงวิจารณ์กดดันทุกวันว่าทำไมไม่บุก ทำไมไม่ตอบโต้ ทายคนอื่นคงทนไม่ได้ แต่สุมาอี้ทนได้ครับ เพราะเขามองผลลัพธ์ระยะยาวมากกว่า หนึ่งศึกที่โด่งดังก็คือการที่ขงเบ้งพยายามเผาค่ายวุยก๊ก ขงเบ้งรู้ว่าสุมาอี้ตั้งรับในค่าย เขาจึงใช้ไฟเป็นอาวุธ หวังจะบีบให้สุมาอี้ต้องออกมาแก้เกม แต่สุมาอี้กลับยังนิ่งครับ เขาเตรียมเส้นทางดับไฟไว้ล่วงหน้าแล้ว และไม่หลงไปกับกลลวง สุดท้ายไฟก็ดับลง โดยไม่สร้างความเสียหายใหญ่โต ขงเบ้งเสียแรง เสียเวลา และยังเสียหน้าต่อทัพของตัวเองอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีอีกหลายแผนครับ ที่ขงเบ้งใช้เพื่อบังคับให้สุมาอี้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นการส่งหญิงงามมายั่วยวน การสร้างสถานการณ์ให้สุมาอี้ถูกสบประมาท หรือแม้แต่การด่าทอผ่านจดหมาย แต่ทุกครั้งสุมาอี้กลับนิ่งเฉย เขาเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้ ไม่ปล่อยให้อารมณ์ชี้นำการตัดสินใจ นี่คือศิลปะของการควบคุมใจในสนามรบครับ ที่ยากกว่าการควบคุมกองทัพเสียอีก การอดทนในสนามรบแบบนี้ไม่ใช่เพียงการนั่งรอเฉยๆครับ แต่มันคือการรอพร้อมกับการเตรียมตัวทุกด้านครับ สุมาอี้ตรวจสอบเสบียง ดูแลกำลังใจทหาร และคอยจับตาความเคลื่อนไหวของขงเบ้ง เขาไม่ได้ปล่อยเวลาไหลผ่านไปเปล่าๆครับ แต่ใช้ทุกวินาทีเป็นการสะสมความได้เปรียบจนกระทั่งฝ่ายตรงข้ามอ่อนล้าไปเอง ถ้าพูดเห็นภาพง่ายๆ สุมาอี้ก็เหมือนนักมวยที่ไม่รีบออกหมัดครับ เขายกการ์ดสูง ป้องกันแน่น แล้วปล่อยให้คู่ต่อสู้ทุ่มแรงไปเรื่อยๆ พออีกฝ่ายเหนื่อย จังหวะที่หมัดเริ่มตกลงมา เขาคอยสวนกลับเพียงครั้งเดียว และก็สามารถปิดเกมได้โดยแทบไม่เสียแรงมากนัก นี่คือศิลปะการรอคอยที่ผสมผสานทั้งความอดทนและการสังเกต ในทางจิตวิทยา ความอดทนลักษณะนี้สะท้อนสิ่งที่เรียกว่าการควบคุมตนเองระยะยาว คือการยอมทนต่อแรงกดดันสั้นๆ เพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต มนุษย์ทั่วไปมักแพ้ต่อสิ่งยั่วยุทันที เช่น โกรธแล้วโต้ตอบทันควัน หรืออยากเอาชนะตรงหน้าแล้วรีบร้อน แต่ผลลัพธ์ก็คือเสียมากกว่าได้ครับ แต่สุมาอี้เองกลับเลือกทางที่ยากกว่า ขอยอมให้ถูกดูถูกในวันนี้ เพื่อจะได้ชัยชนะที่มั่นคงในวันข้างหน้า ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ศิลปะความอดทนในสนามรบ ไม่ใช่เพียงเรื่องการศึกสงคราม แต่คือบทเรียนชีวิต หลายครั้งที่เราเองก็เหมือนสุมาอี้ ต้องเผชิญแรงกดดันรอบตัว ทั้งจากคู่แข่งในงาน จากเพื่อนร่วมทีม หรือจากสังคมที่คาดหวัง ถ้าเราตอบสนองด้วยอารมณ์ทันที เราอาจจะพลาดโอกาสใหญ่ แต่ถ้าเรารู้จักรอ รู้จักเก็บแรง และออกหมัดในจังหวะที่เหมาะสม เราจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในระยะยาวครับ ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นว่าศิลปะแห่งความอดทน คืออาวุธลับที่เงียบงันแต่ทรงพลัง มันอาจไม่ได้หวือหวาเหมือนการบุก แต่ผลลัพธ์นั้นชัดเจนและมั่นคง และนี่แหละครับ คือสิ่งที่สุมาอี้ฝากไว้ให้เราได้เรียนรู้ ถ้าพูดถึงการรอคอย หลายคนคงรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่จริงๆแล้ว ในทางจิตวิทยา การรอคอยเป็นหนึ่งในทักษะที่ทรงพลังที่สุดครับ เพราะมันสะท้อนถึงความสามารถในการควบคุมตัวเองและอารมณ์ภายใน ใครก็ตามที่สามารถรอได้ มักจะมีโอกาสสำเร็จในสิ่งใหญ่ๆมากกว่าคนที่ใจร้อน สุมาอี้เองก็คือภาพสะท้อนของหลักการนี้ครับ เขายอมให้คนทั้งกองทัพมองว่าเขาขี้ขลาด ยอมทนต่อเสียงด่าทอจากศัตรูและความกดดันจากพวกพ้อง เพราะเขามองเห็นภาพใหญ่ เขารู้ว่าถ้ารีบออกไปสู้ตามอารมณ์ ผลลัพธ์อาจจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่ถ้าทนรอได้จนศัตรูหมดแรงเอง ชัยชนะจะมาอย่างมั่นคงครับ ในทางวิทยาศาสตร์ การทดลองมีสิ่งที่เราเรียกว่าการทดสอบมาร์ชเมลโล่ คือการให้เด็กเลือกว่าจะกินขนมทันที หรือจะรอแล้วได้มากกว่า เด็กที่รอได้มักเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสำเร็จมากกว่า เพราะพวกเขามีทักษะในการยับยั้งใจ ไม่ต่างอะไรกับสุมาอี้ครับ ที่เลือกจะรอแทนที่จะรีบเอาชนะเดี๋ยวนั้น การรอคอยไม่ได้หมายถึงการนั่งนิ่งเฉยๆครับ แต่มันคือการใช้เวลาเตรียมตัว เก็บพลังและรอโอกาส สุมาอี้เองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆในค่าย เขาจัดระเบียบกองทัพ ดูแลเสบียงวางแนวรับ ทุกอย่างคือการใช้เวลาที่มีอย่างชาญฉลาด เพื่อให้ถึงวันที่ฝ่ายตรงข้ามหมดแรงและเปิดช่องว่างออกมาเอง ในชีวิตจริง เราก็เจอเรื่องแบบนี้ตลอดครับ แต่บางครั้งเราอยากรีบได้ผลลัพธ์เร็วๆ อยากเห็นความสำเร็จทันที แต่ความจริงคือทุกอย่างต้องใช้เวลา เหมือนการทำงานที่ต้องสะสมประสบการณ์ เหมือนการเรียนที่ต้องค่อยๆเข้าใจทีละขั้น หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันและกัน ถ้าใจร้อนเกินไป สุดท้ายก็อาจจะทำลายสิ่งที่กำลังจะสำเร็จได้ อีกมุมหนึ่งของการรอคอยก็คือ ความสามารถในการทนต่อความไม่สบายใจ เพราะการรอไม่ได้สบายเสมอไปครับ มันเต็มไปด้วยความกังวล ความไม่แน่นอน สุมาอี้ต้องเผชิญกับเสียงตำหนิ ต้องเผชิญกับความกดดันในใจ แต่เขาก็เลือกที่จะอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น นี่แหละครับ ที่นักจิตวิทยาเรียกว่าการทนต่อความไม่แน่นอน ซึ่งเป็นทักษะสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว ที่สำคัญก็คือ การรอคอยเองก็มีทั้งแบบที่ถูกและแบบที่ผิด การรอคอยแบบผิดก็คือ การรอโดยไม่ทำอะไรเลยครับ ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไม่เตรียมพร้อม ไม่วางแผน ไม่สังเกตการ สุดท้ายเมื่อโอกาสมาถึง เรากลับไม่พร้อมที่จะคว้ามันไว้ การรอแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการถอยหนีและเสียเวลาไปเปล่าๆ ตรงกันข้าม การรอคอยแบบถูก คือการรออย่างมีเป้าหมาย เราอาจจะยังไม่ลงมือ แต่เรากำลังเตรียมความพร้อมทุกด้าน เหมือนสุมาอี้ที่รออยู่ในค่าย แต่ไม่ใช่ว่านั่งเฉย เขาดูแลกำลังพล ตรวจสอบเสบียง วางแผนรับศึก นี่คือการรอที่มีความหมายครับ และเป็นรากฐานของชัยชนะ ลองคิดดูนะครับว่าในชีวิตจริงเนี่ย ถ้าเรารอคอยโอกาสทำงานใหม่ แต่ไม่ได้ฝึกทักษะเลย ไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย เมื่อโอกาสมาถึงจริงๆ เราไม่ต่างจากคนที่เสียเวลาเปล่าครับ แต่ถ้าเราใช้ช่วงเวลารอในการเก็บประสบการณ์เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และสังเกตทิศทางของงาน พอโอกาสมาถึง เราก็พร้อมจะคว้าและก้าวไปข้างหน้าได้ทันที ดังนั้น การรอคอยจึงไม่ใช่เรื่องเสียเวลา แต่มันคือบททดสอบว่าเรามีวินัยพอไหมที่จะอดทน และเราฉลาดพอไหมที่จะใช้เวลานั้นในการเตรียมตัว สุมาอี้สอนเราผ่านการรบว่า คนที่รออย่างถูกวิธีย่อมคว้าชัยชนะได้มั่นคงกว่าคนที่รีบจบจนเสียจังหวะ สุดท้าย ถ้าเรามองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าทั้งในสนามรบและในชีวิตจริง ศิลปะของการรอคอยก็คือทักษะที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำ เพราะมันยาก มันอึดอัด แต่ต้องฝืนใจ แต่สำหรับคนที่ทำได้ พวกเขาจะมีพลังในการควบคุมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมสงคราม หรือเกมชีวิตก็ตาม เวลาที่เราศึกษาเรื่องราวของสุมาอี้ หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นเพียงประวัติศาสตร์ แต่จริงๆแล้ว บทเรียนจากเขาสามารถเอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การเรียน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในครอบครัว ลองนึกถึงภาพเวลาทำงานสิครับ เรามักจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้หัวหน้า หรือผู้ร่วมงานกดดันให้รีบตัดสินใจ รีบทำ รีบแก้ไข บางครั้งความกดดันนั้นทำให้เราอยากโต้ตอบทันที อยากพิสูจน์ว่าตัวเองถูก แต่ถ้าเราทำแบบนั้น มันอาจกลายเป็นว่าเราตัดสินใจผิดพลาด เพราะใช้อารมณ์มากกว่าสติ นี่แหละครับ คือสิ่งที่สุมาอี้สอน เขายอมทนต่อแรงกดดัน ยอมให้คนมองว่าอ่อนแอ เพื่อแลกกับการตัดสินใจที่มั่นคงในระยะยาว ในชีวิตคู่หรือความสัมพันธ์ก็เหมือนกันครับ หลายครั้งที่คนสองคนทะเลาะกันเพราะไม่มีใครยอมรอ ทุกอย่างต้องการคำตอบเดี๋ยวนั้น ต้องการให้เข้าใจกันทันที แต่ถ้าเรารู้จักเงียบ รู้จักถอยออกมาแล้วรอจนใจเย็น เราจะกลับไปคุยกันด้วยเหตุผลได้ง่ายกว่า นี่คือศิลปะการรอคอยที่ช่วยรักษาความสัมพันธ์ครับ ไม่ต่างอะไรกับสุมาอี้ที่รอจนศัตรูเหนื่อย แล้วค่อยก้าวออกมา ในเชิงการเงินหรือการลงทุน บทเรียนนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ หลายคนอยากรวยเร็ว อยากได้กำไรทันที รีบซื้อ รีบขายตามกระแส โดยไม่ได้คิดให้รอบคอบ สุดท้ายกลับขาดทุนเพราะใจร้อนเกินไป แต่ถ้าเราเหมือนสุมาอี้ ค่อยๆสังเกต ค่อยๆรอ พร้อมทั้งวางแผนระยะยาว เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่มั่นคงกว่า นี่คือการรอคอยแบบถูกวิธีครับ ที่สร้างกำไรจริง ไม่ใช่กำไรลม บทเรียนอีกอย่างที่ผมอยากจะเน้นก็คือ การจัดการกับความคาดหวังของคนรอบตัว สุมาอี้ต้องเผชิญกับเสียงกดดันจากทหารที่อยากให้ออกศึก เหมือนเราเจอเพื่อนหรือสังคมที่คาดหวังให้เราเป็นแบบนั้นแบบนี้ ถ้าเราหลงไปตามแรงกดดัน เราอาจจะพลาดเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเอง แต่ถ้าเรายืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ รอเวลาที่เหมาะสม เราก็จะพิสูจน์ได้ในที่สุดว่าการเลือกของเรานั้นถูกต้อง อีกมิติที่น่าสนใจก็คือ สุมาอี้ไม่เพียงแค่รอศัตรูอย่างเดียว แต่ยังใช้เวลารอนั้นเพื่อพัฒนาตัวเองและกองทัพ เขาจัดเสบียงใหม่ วางกองทหารอย่างเป็นระบบ นี่คือสิ่งที่ควรเอานำมาใช้ครับ เวลาที่เราไม่ได้โอกาสใหญ่ๆ แทนที่จะบ่นว่าทำไมโอกาสยังมาไม่ถึง เราควรใช้เวลานั้นฝึกฝนและเตรียมตัวให้ดีที่สุด เพื่อวันที่โอกาสมาถึง เราจะพร้อมเต็มที่ ถ้าสรุปง่ายๆ บทเรียนจากสุมาอี้ก็คือ การรอไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่มันคือการเลือกที่จะยังไม่สู้ในเวลาที่ไม่เหมาะสม การรู้จักรอจังหวะที่ใช่ เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ แต่ถ้าใครทำได้จะได้เปรียบเสมอในระยะยาว ดังนั้น เวลาที่คุณรู้สึกว่าต้องรีบต้องเร่ง ลองหยุดคิดสักนิดครับ แล้วถามตัวเองว่าตอนนี้ใช่จังหวะจริงหรือยัง บางทีการถอยหนึ่งก้าวอาจจะเป็นการรุกที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า และนั่นแหละครับ คือพลังของการรอคอยที่สุมาอี้ฝากไว้ให้เรา ถ้าเรามองสุมาอี้แค่ในฐานะแม่ทัพที่สู้กับขงเบ้ง เราก็จะเห็นเพียงภาพของคนที่นิ่ง รอคอย และใช้ความอดทนเข้าสู้ แต่ถ้าเรามองต่อไปถึงผลลัพธ์ระยะยาวจริงๆ เราจะเห็นว่าสุมาอี้ไม่เพียงแต่เอาชนะศึกบางศึก แต่เขาได้เปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์จีนทั้งแผ่นดินเลยนะครับ หลังจากขงเบ้งเสียชีวิต กองทัพจกก๊กก็เหมือนเสาหลักหักโค่น ฝ่ายวุยก๊กเองก็ยังคงมีปัญหาภายในระหว่างเชื้อสายตระกูลโจ ถ้าเป็นแม่ทัพคนอื่นอาจจะรีบใช้โอกาสนี้บุกโจมตี แต่สุมาอี้กลับไม่เลือกเส้นทางนั้นครับ เขายังรอ เขาใช้เวลาสะสมกำลัง ค่อยๆสร้างฐานอำนาจของตนเองให้มั่นคงยิ่งขึ้น ความอดทนตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ตระกูลสุมาไม่เพียงแค่รอด แต่ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากการเป็นเพียงกุนซือและแม่ทัพ ก็กลายเป็นผู้กุมเมืองเหียนแผ่นดินในที่สุด ลูกหลานของสุมาอี้ก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งจักรพรรดิและสถาปนาราชวงศ์จิ้น ซึ่งโค่นล้มราชวงศ์วุยที่ตัวเองเคยรับใช้ ถ้าเราคิดดีๆ นี่คือผลลัพธ์จากการรอคอยที่ยาวนานที่สุด ไม่ใช่การรอศึกไม่กี่เดือนไม่กี่ปี แต่เป็นการรอคอยหลายสิบปี รอจนถึงวันที่สถานการณ์พร้อม รอจนถึงวันที่ตระกูลของเขาแข็งแรงพอที่จะขึ้นครองอำนาจได้ ในทางจิตวิทยา เรื่องนี้สะท้อนถึงสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ระยะยาวครับ คือการไม่หลงไปกับประโยชน์สั้นๆ แต่กล้าที่จะอดทนรอเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น สุมาอี้คือคนที่เลือกไม่ชิงบัลลังก์ทันทีครับ แต่ค่อยปูทางไปทีละก้าวอย่างมั่นคง อีกด้านที่น่าสนใจก็คือการบริหารคนครับ สุมาอี้รู้ว่าการสร้างอำนาจไม่ได้จากดาบเพียงเดียว แต่มาจากความไว้ใจของคนรอบตัว เขาใช้เวลาในการทำให้ขุนนางและแม่ทัพคนอื่น ยอมรับในความสามารถและยอมร่วมมือด้วย นี่คือการรอคอยในมิติความสัมพันธ์ทางการเมือง ที่ซับซ้อนและอันตรายยิ่งกว่าการรบในสนามอีกครับ เมื่อเวลาผ่านไป ผลของความอดทนก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สุมาอี้ค่อยๆก้าวขึ้นจากคนที่เคยถูกเยาะเย้ยว่าเป็นแม่ทัพขี้ขลาด กลายมาเป็นผู้ที่ทั้งราชสำนักเกรงใจ และในที่สุดตระกูลของเขาก็เปลี่ยนสถานะจากผู้ตามเป็นผู้ครอง นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการเอาชนะขงเบ้งในสนามรบ ถ้าเรามองจากมุมชีวิตจริง บทเรียนตรงนี้บอกเราว่า คนที่คิดแค่ผลระยะสั้นอาจได้ชัยชนะเล็กบางครั้ง แต่คนที่มีสายตาระยะยาว รู้จักรอ รู้จักสร้าง สุดท้ายจะได้ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงกว่า เหมือนสุมาอี้ที่รอจนถึงวันที่ตระกูลของตัวเองได้กุมบัลลังก์จีนทั้งแผ่นดิน พอมาถึงตรงนี้เราจะเห็นภาพชัดแล้วครับว่าสุมาอี้ไม่ใช่กุนซือธรรมดาครับ เขาไม่ชนะเพราะความฉลาดที่พลิกแพลงเหมือนขงเบ้ง เขาชนะด้วยพลังที่เงียบที่สุดและยากที่สุด คือความอดทนและการรอคอยครับ ในสนามรบ เขายอมให้ถูกด่าว่าขี้ขลาด แต่จริงๆ เขากำลังยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง เขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ชี้นำ แต่ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ จนในที่สุด ขงเบ้งก็หมดแรงไปเอง นี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดว่าการรอคอยที่มีเป้าหมาย สามารถเอาชนะกลยุทธ์ที่ซับซ้อนได้ ในชีวิตจริงเราก็ไม่ต่างจากสนามรบครับ หลายครั้งเราเจอแรงกดดันรอบด้าน เวลาเจอผู้คนกดดัน เจอสถานการณ์ที่เร่งเร้า เราจะเลือกตอบสนองด้วยความใจร้อน หรือจะเลือกนิ่งรอเหมือนสุมาอี้ ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เห็นว่าศิลปะการรอคอยไม่ใช่แค่เรื่องการศึกสงคราม มันคือเรื่องชีวิตประจำวันของเรา การรอคอยแบบถูกมันไม่ใช่การนั่งอยู่เฉยๆคือการเตรียมพร้อมเก็บแรงแล้วรอจังหวะที่เหมาะสม ถ้าเราทำได้แบบนี้เราจะได้เปรียบเสมอครับ ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์หรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองท้ายสุดท้ายแล้วคนที่รออย่างมีเป้าหมายจะเป็นคนที่ก้าวได้มั่นคงที่สุด ดังนั้นบทเรียนจากสุมาอี้ที่เราควรจำไว้ก็คือการอดทนไม่ใช่ความอ่อนแอครับแต่มันคือความกล้าหาญที่จะไม่วิ่งตามแรงกดดัน และคือการเลือกที่จะรอเพื่อสิ่งที่คุ้มค่ากว่าในระยะยาว ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่าการรอคอยไม่ใช่ศิลปะเล็กๆแต่มันคือหัวใจการเอาชนะทั้งในสนามรบและชีวิตจริง และนี่คือสิ่งที่สุมาอี้ฝากบทเรียนไว้ให้กับคนรุ่นหลังครับ และถ้าคุณชอบตอนนี้อย่าลืมกดติดตามทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast ไว้ด้วยนะครับ เพราะตอนต่อไปเราจะพูดถึงศึกทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม กับเรื่อง กลศึกยืมศัตรูฆ่าศัตรู กลที่ใช้จิตใจของคน มาหักล้างจิตใจของศัตรูเอง แล้วเจอกันในตอนหน้าทฤษฎีใจครับ สวัสดีครับ